สวัสดีครับ วันนี้ครับมีดีเกษตรฟาร์มของเรานะครับ ก็ จะมาสาธิต การเพาะผักสลัดนะครับ ผักสลัด เพาะอย่างไรปลูกง่ายๆนะครับ ง่ายมากไม่ต้องบ่มเม็ดเมล็ดหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ทางฟาร์มเราได้ทำอยู่ประจำนะครับ ที่ว่าเราทำขายทำจำหน่าย นะครับ ก็วันนี้ก็เลยจะเอา เคล็ดลับดีๆมา ให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ได้ ลองไปปลูกกันนะครับ ในการเพาะผักสลัดเนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือวัสดุเพาะนะครับอันดับแรกเนี่ย มีพิทมอสนะครับ พิทมอสมันเป็นวัสดุปลูกที่ หาซื้อได้นะครับ หาซื้อได้ตาม ร้านเกษตรทั่วไป หรือในเว็บไซต์ออนไลน์นะครับ อ่าอันดับแรกมีพิทมอสก่อนนะครับเขาเขาจะมีสารอาหาร นะครับ สารอาหาร ที่เราเราไม่ต้องไปยุ่งยากกับการ กับการปรุงวัสดุปลูกนะครับ เขามีสารอาหารของเขาอยู่แล้วนะครับอ่าพิทมอสนะครับ ส่วนต่อไปก็คือ เมล็ดผักนะครับ เมล็ดผักเนี่ย เรา หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ตามเพจตาม ตาม ออนไลน์ หรือ
ลงปลูกของตัวเอง
ในกลุ่มต่างๆที่เขาเพาะเมล็ดผักเนี่ยเมล็ดผักนี้หาซื้อง่ายครับ อาจจะมี green oak red oak หลายอย่างนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาเพาะ green oak กับ red oak กันนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ red oak butterhead นะครับ ซึ่งเป็นผักที่คนนิยมทานกันนะครับ อ่า ทีนี้การปลูกเนี่ย ไม่ยากเลยครับ อันดับแรกเรามี peat moss นะครับ peat moss เนี่ย ไม่ได้มีอะไรมาก เขาพร้อมอยู่แล้ว เขามีความชื้นของเขาในตัวอยู่แล้ว เบื้องต้นเนี่ย
หลอกเข้าไปแล้วหนี
เราเกลี่ยเลยครับ เกลี่ย เกลี่ย peat moss นะครับ ให้กระจายทั่วถาด จะเซนหนึ่งหรือสองเซนก็ได้บางๆนะครับ ไม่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 ซีเรียสมาก ง่ายๆเลยไม่ต้องบ่ม ไม่ต้องแช่น้ำไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผักสลัดเนี่ยเขาขึ้นง่าย นะครับเขาขึ้นง่ายอยู่แล้วนะครับ อ่าเบื้องต้นผมก็เกลี่ย
คือคือเท่าที่ฟัง
นะครับ
คือเหมือนไม่
ทีนี้ ขั้นตอนต่อไป
แย่จนอะไรขนาดนั้น
การเพาะนะครับ ทีนี้เมล็ดผักเนี่ย
ของอ่อนได้อย่างเดียว
เรา สามารถโรยลงไปในนี้ได้เลยนะครับ อ่า ส่วนหนึ่ง red oak เริ่มจาก red oak ก่อนนะครับ
ของอยู่แล้ว
เราอาจจะนับจำนวนก็ได้หรือคร่าวๆก็ได้นะครับ อย่างคราวนี้ผมจะเพาะสัก ร้อยเมล็ด คร่าวๆนะครับ
โอ้
ห่อหนึ่งเนี่ยก็น่าจะมีมันสามร้อยเมล็ดนะครับ
แฟนแก เขาก็มา
โอเค ต้นนะครับ
วัน
โรยเลยครับ
ที่วันแรกอ่ะเขาก็มาเออแต่ลูกสาวเขาอ่ะ
โรยลงไปเลย
ไม่ได้บอกว่าแม่เขามาเนาะเออเราก็ว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่มาเนาะพอมารู้ทีหลังว่าเอาเมียเขามา
นะครับ
เออ
โรยให้แน่น แน่น แน่นไปเลยก็ไม่เป็นไรนะครับ
แล้วแล้วทีนี้ก็
เพราะเดี๋ยวเรา
ก็มา
เพาะเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราเขางอกขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะย้ายเราต้องมีการย้าย
แล้ว อะไรรู้นะ
งัดรากขึ้นมาแล้วก็ย้ายไปวัสดุปลูกในถาดหลุมอีกทีหนึ่ง
ตอนแรกน้องชายเขาอะคือประมาณว่าหมออะเขา
ซึ่งในวัสดุหลุมนี่ก็จะเป็นพวกพิษมอส
เขาให้ออกวัน
เช่นกันนะครับ เบื้องต้นก็ผมก็ขออนุญาต
วันอะไรวะ
โรยเมล็ดผักก่อน
วันศุกร์หรือวันเสาร์อะไรประมาณนี้แหละแล้วก็
นะครับเดี๋ยว ติดตามชมกันนะครับ
เอ่อหมอเขาจะนัดอีกทีนึง
แล้วก็โรยไป อ่า เราต้องการกี่เมล็ดโรยไปเลยครับ
เอ่อวันที่ยี่สิบห้า
ไม่ต้องคิดมาก
ว่าทิ้งช่วงอาทิตย์นึงอ่ะ
นะครับ ต่อไปผมจะโรย red oak red oak นะครับ
เออแล้วให้เข้ามาตรวจใหม่อะไรประมาณนี้แล้วทีนี้คือน้องชายเขาอะก็เหมือนกับว่าไม่อยากให้ลูกน้อย
เดี๋ยวผมขอข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อน เดี๋ยวถ้าผมโรยโรยเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมจะ
จะหาที่
ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
แกพักอยู่ที่
ก็ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ หว่านเมล็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเมล็ดเนี่ยเราหว่านแน่นไปเลยไม่เป็นไร แต่ทีนี้ในการหว่านเนี่ยมันอยู่ที่เราเราต้องการปริมาณของเมล็ดมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ แล้วแต่ว่าเปอร์เซ็นต์การงอกเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เคี่ยวข้ามคืนเดียวเมล็ดเขาจะเริ่มงอกนะครับ ไม่ต้องบ่มเลยนะครับ วิธีของผมเนี่ย
เอ่อ
ทำมาเยอะแล้ว
เขาจะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เข้า
ขึ้นแน่นอนครับ ก็จะเห็นนะเม็ดขาวๆ
ทีนึงว่า
นะครับ แล้วก็เกลี่ยให้เขา
ออกมาแต่เช้ามืด
ไม่เบียดกันมากนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะครับ
น้องชายแกก็เลยบอก
น้ำ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำนะครับ ก็
ว่าอยู่
เราก็ฉีดเลยครับ
อะไรเงี้ยก็ เออ
ฉีดให้เปียกเลย
ก็เหมือน
นะครับ ฉีดเข้าให้เปียกเลย
ไปอะไรประมาณอย่างเงี้ย
นะครับ ผักสลัดเนี่ย เขาอยู่กับน้ำที่ชุ่มๆเนี่ยได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ไอ้นี่ไปด้วยไง
เพราะ
คง
บางท่านเนี่ย
ไป
เขาปลูกไฮโดรโปนิก ก็อันนี้เขาอยู่กับน้ำอยู่แล้ว เขาอยู่กับน้ำอยู่แล้วนะครับ ไฮโดรโปนิกเขาอยู่กับน้ำอยู่แล้ว ทีนี้
เดินไม่ได้อะไร
ก็
เราก็เตรียม
รดน้ำครับ
ไว้รอ
ให้ชุ่มเลยนะครับ ฉีดไปเลย
กลัวว่าแกจะ
ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะเยอะนะครับ เอาเอาพอเปียก พิษมอสเขามีความชื้นอยู่แล้วนะครับ เราก็ฉีด ฉีดเลยครับ ฉีดให้ทั่ว นะครับ ฉีดให้ทั่วเลย ฉีดให้ทั่วเลยนะครับ
ตามตามของแก
ฉีดให้ทั่วเลย นะครับ ฉีดให้ชุ่มนะครับ เราฉีด
แทนที่
ทีเดียวเลย
เต้าจะได้
นะครับ เอาให้เปียก
ก็ไม่ได้ดู
ให้เขาซึมไปข้างล่าง ข้างล่างเลยนะครับ
ให้น้องดูแล
พิษมอสเขาจะมีความชื้นอยู่แล้วนะครับ อ่า เราฉีดไปเลยครับ
ก็น่าเวทนา
ฉีดให้เปียกเลย เดี๋ยวถ้าต้นเขาขึ้นเบียดกันเนี่ยไม่มีปัญหา เราเราไม่ต้องห่วงเลยเรื่องต้นที่เขาจะเบียดกันนะครับ เราฉีดเลยครับ
คือพี่น้องมันก็ไม่เหมือนลูกเต้า คืออย่างนี้ เอ่อ ส่ง
ก็
ไปรษณีย์อ่ะ
เรียบร้อยนะครับเนี่ย เรา
ถ้าส่ง
ชุ่มแล้ว
หนูก็ไม่
ชุ่มแล้วนะครับ เมล็ดเขาก็จะจมอยู่กับหน้าพิทมอส
หนูว่า
ซึ่งพิทมอสเขามีความชื้นนะครับ
พอดีว่าเกษตรจังหวัดเขาเข้ามา
ทีนี้ ทำเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไป
ที่บ้านหนู
นะครับ อืม ไม่ยากเลย
เมื่อเมื่อวันนี้เขาเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้า
นะครับ ต้องใช้ วัสดุปิด
แล้วเขาก็บอกว่ามันจะมีงาน
นะครับ
เอ่อแบบ
ครับ
ไป
ขั้นตอนต่อไป
แล้วก็เอา
นะครับ
เอ่อผักสลัดไปแล้วก็คือจะมีสมุนไพรอะไรสักอย่าง
ง่ายๆเลยครับ เมล็ดผักเนี่ย มันจะงอกหรือมันไม่งอกเนี่ย มันอยู่ที่ความมืดนะครับ ในกรณีเม็ดเนี่ยมันหวาน หวานบนผิว วัสดุปลูกเนี่ยเขาไม่ได้ถูกกบกบหน้าเลยนะครับที่ผมปลูกเนี่ย
เออก็เหมือนวันรุ่งขึ้นเนี่ยเข้ามาแต่ว่าไม่ได้มา
เราเอา มีถาดอีกหนึ่งใบ นะครับ หรือผ้ายางดำหรือวัสดุอะไรก็ได้ครับที่เป็นแผ่นที่สามารถปิดปิดกล่องเขาได้เนี่ย ปิดเลยครับ ปิดอย่างนี้เลยนะครับ ปิดเลย ปิดเลยครับ อย่างนี้เลยนะครับ ทิ้งไว้ สองคืน สองคืนเนี่ยต้นเขาจะยาวขึ้นมานะครับ พร้อมที่เราจะแยกกล้าลงไปใน ถาดเพาะอีกทีหนึ่ง นะครับ ต้นเขาจะยาวขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยว อีกสองวัน มาชมกันต่อว่าผักเนี่ย สลัดที่เราเพาะเนี่ยต้นจะขึ้นมาเป็นลักษณะไหน โอเคครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ